สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมโจ๊บนะครับ แล้วก็อยู่ในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Final Blade นั่นเองนะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวเกมนี้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ยผมก็เล่นได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยมาทำคลิปรีวิวสักหน่อยจะดีกว่านะเผื่อที่คนที่ยังไม่เคยสัมผัสมาจะได้มาเล่นกันนะครับ โอเคนะฮะ ก็ตัวละครของเกมนี้บอกเลยว่าโอ้โหไม่ธรรมดาครับ มันแจ่มมากนะครับ ใครเคยเล่น Dragon Blast ก็จะออกแนวประมาณนั้นได้เลยนะครับ อ่าโอเค ก็อย่างเช่นตัวนี้ตัวนูนะครับแจ่มมากนะครับชุด แล้วก็มีตัวละครแจ่มๆอื่นอีกเยอะมากนะครับ ก็เอาแรกเลย preview ให้ดูก่อนนี่ ดูแบบ skill ได้นะครับ skill แจ่ม ชั่วเฮือโทสะโคตรเท่ แล้วก็ skill นี้ skill มันดูเยอะมากนะครับสำหรับเกมเกมนี้เนี่ย <laughs> แล้วก็มี skill ผู้นำด้วยอันนี้คือจะ buff ตอนช่วงเริ่มเกมนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็มีตัวอื่นอีกเยอะแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดไงคือมันเยอะมากนะครับเท่ๆอ่านี่นะครับ แล้วตัวธนูนี้ก็ก็สวยดีนะ รู้สึกเหมือนกับบาริต้าอ่าในเกมเกมหนึ่งเลยนะ <laughs> โอเคโอ้ย <coughs> ประมาณนี้ อาจจะมีการไอบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ายังไม่หายดีจากเรื่องของ ฝุ่นเหมือนกับครั้งนั้นเจอฝุ่นไปแล้วก็รู้สึกว่า ทางระบบทางเดินหายใจเนี่ยจะค่อนข้างแย่ อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบในเกมเดี๋ยวผมจะพาเข้าดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเกี่ยวกับ gameplay ภายในเกมนะ เกี่ยวกับการต่อสู้นะครับมาเจอบอสเลยอาจจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่าดูมันเก่งมากนะครับเพราะผมก็ยังไม่ผ่านเลยจริงๆแล้วผมก็ auto ด่านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแหละนะฮะอืมตะลุยไปเรื่อยๆตอนนี้มาสุดที่ด่านนี้นะครับ ดูสิ สุบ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  อืมโอ้โหดูตัวละครข้างหน้าของเรานี่คือจะตายแล้วเนี่ยนะฮะเลือดเดือดลดแบบ ตายแน่นี่มีตั้งกี่ wave สอง wave นะครับ ปรับมุมกล้องได้นี่ปิดตรงนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ปรับแบบแม้มุมกล้องเป็นมุมแบบกว้างๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ สุดโอ้โห ตัวเขาเรารู้สึกว่าจะตายไปหนึ่งตัวแบบเนี้ยเหมือนตายเลยยังไม่ตายนะครับแต่ก็ตายละ ตายจนได้ เฮ้ยยังไม่ถึงบอสเลยตายแล้ว เอ้ยชึบเออโหยถึกมากนะตัวนี้ เอ้ย โอ้โหมันฮิวมันฮิวมันฮิวนี่เองนะครับเพราะปกติเดี๋ยวผมเล่นแล้วผมก็ <coughs> ปล่อยแบบ auto แบบไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ auto ไปเรื่อยประมาณว่าพอเราชนะด่านนี้กดแบบว่าให้สู้ด่านต่อไปอะไรเงี้ยนะฮะอืมก็เลยไม่ดูว่า พวก monster กับบอสเนี่ยมัน เรามันมันใช้อะไรมันทำให้มันตายยากจังหรือว่าเราแพ้ อันนี้เราสามารถใช้ skill เอ่ออันนี้มาช่วยได้นะครับอันนี้เป็น skill ที่ว่าเหมือนกับเป็น skill support ช่วยเหลือแล้วก็เป็น skill ของผู้เล่นนั่นเองนะฮะ อ่าก็เอามา support นะครับไหวไหมอันนี้โอ้โห ดูทางน่าจะยากนะครับ เพราะว่าดูบอสถึกมากนะครับ อ๋อเฮือ อื้อนี่ขนาดใช้ skill ช่วยเหลือไปแล้วเนี่ย อ๋อ เราเปิดแล้วใช้ fairy ได้ตอนนี้ได้ไหมเนี่ยรับ fairy มา เออตายไปแล้ว แพ้แน่โอ้บอสเขาถึกเลยอะแต่ว่าเหลือบอสตัวเดียวเว้ยตอนนี้เหลือตัวเขาสามตัวแล้วผ่านด่านนี้ไปเราก็ได้เพชรฟรีนะฮะ อ๋อ โจมตีเร็วเร็วเออ ย้ายตัวแท้งตัวหน้าตายเชียวเพราะตัวหลังนี้เราเป็นตัวโจมตีแบบว่าเป็นตัวสายแรงนะฮะสาย ranger เออชนะว่ะ ดูแล้วชนะแน่เออ อ้อ จนได้ชนะจนได้นะครับโชคดีจัง โอ้ดีเว้ยโอ้ย เรียบร้อยเอาเว้ย นี่ครับ gameplay ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่า gameplay ดีมากนะครับผมยังชอบเลยนะครับ ให้ตั๋วทดลองฟรีทันทีโอเคจัดไปได้อะไรเนี่ย เออหมดอายุอนุมัติเมื่อผ่านหนึ่งชั่วโมงโอเคได้เลย ใช้ fairy แล้วจะเป็นยังไงเนี่ย เพื่อรับอ๋อเหมือนกับได้รับโบนัสมากขึ้นว่างั้น อ๋อเนื้อเรื่องมาเว้ย
Father, our people are fleeing away from and
ท่านพ่อ โอ้ตัวละครตัวนี้ของตัวละครเกมนี้ผมบอกเลยว่ามันเท่สุดจริงนะครับเลยรายละเอียด detail นี่คือแบบอ๋อ
Please stop.
โคตรว้าวมาก โคตรเท่อลังการ จักรพรรดิอาชร ชื่อเท่ว่ะชอบนะเนี่ย
Your Majesty, your
โซฮี
I'll take your
skip เลยแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับมันบังไม่มันบังคับว่ะ อันนี้เร่งความเร็วสักหน่อยแล้วกัน เอาแล้วใครมาเนี่ย เช็คเทียน
And you,
<coughs>
Princess.
ชึบ มา เกิดอะไรขึ้นอ๋อในเรื่องต่อไป <laughs> เล่นโคตรไวเอาเว้ยจะรวมกำลังกองทัพแล้ว อ่าก็เป็นแบบน้ำแข็งหิมะอะไรอย่างนี้นี่เองโอเคนะฮะ มายังไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมระบบเกี่ยวกับพวกกาชาปองกันเลยดีกว่านะหลายคนน่าจะเรียกได้ว่าอยากจะชมอยากจะเห็นนะนะ ครับนี่ระบบกาชาเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ นี่ก็เป็นแบบว่าเป็นอีเวนต์พิเศษก็จะมีแบบว่าเป็น rate ตัวละครตู้นั้นเลยนะครับรวมถึงสุ่มแบบธรรมดาด้วยแบบว่าทั่วไปทั่วไป นะครับนี่ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราจะสุ่มแล้วควรจะสุ่มที่เป็นตัวที่แบบเพิ่ม rate อะไรพวกนี้ไหมใช่ไหมนะฮะโอเคจัดไปนะครับ ชึบ ปรึง แล้วก็ปาดน้ำเต้าอย่างงี้ จะปาดด้านไหนก็ได้นะครับนี่สีดาว <laughs> โถเอ้ย ชึบ เฮ้ยเรากดผิดนี่หว่าเราสุ่มแค่หนึ่งครั้งโอ้ผิดนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้กดผิดนะครับต้องกดแบบ สองพัน นี้นี่เองโอ้เปลืองมาฟรีๆเลยไหมเนี่ย จัดไป ไม่ค้างด้วยเอาแล้วอืมปาดข้างบนนี้ก็ได้ มือสีฟ้าสี่ดาว ฮึบอิปาดลงมาชึบ โอ้ยแลมาว่ะโอ้โหโชคดีมากที่ได้แลมาเร็วขนาดนี้แต่มันตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อึสอึสอึส สีฟ้ามาสามดาวเอ้ยสี่ดาว อึสนี่ปาดลงมา จัดแรมให้ป๋าอีกได้ไหม มันจะบอกว่าการเปิดแพ็คเนี่ยข้อดีคือเขาจะแบบการันตีได้ สี่ถึงห้า ดาวให้เราหนึ่งตัวเลยนะฮะ ชึบ อึสสามดาวนี้เท่มากไม่น่าเป็นสามดาวเลย อึสโอ้อึส โอ้สามดาวอีกแล้ว เอื้อสี่ดาวตัวซ้ำ ชึบ สามดาวอีกแล้วนะฮะ อ้าว แล้วตัวที่ออกมานี่คือตัวการันตีว่างั้นโหเวรกรรมเนี่ยคือข้อแย่ตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันแย่ตรงนี้มากๆเพราะว่าผมเล่นหลายครั้งแล้วรู้สึกว่าเออพอเราออกตัวสี่ดาวห้าดาวห้าดาวแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะรู้สึกว่ามันมันมันคือตัวการันตีอะนะฮะ เออคือมันออกมาก่อนเร็วไงปกติตัวการันตีคุณจะอยู่หลังใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้คือเป็นตัวอะไรก็สี่ห้าดาวก็ก็แล้วแต่นะครับก็ได้แล้วก็คือได้ตัวการันตีอีกรอบหนึ่ง <laughs> เนี่ยที่เซ็งมากๆเลยนะฮะเออเป็นอย่างนี้แหละมายังไม่พอนะครับอีกสักครั้งเนี่ยจะสุ่มในส่วนของสุ่มฮีโร่สามถึงหกดาวนะครับอันนี้นะฮะนี่ชึบ จัดไป เอส ซึม หน่อสีฟ้าโอ้ยตัวนี้สวยมาก เออ ฮึบ โอ้โห จัดเด็ดๆมาที่แลมาเลย แลมา สามดาวเว้ย โอ้โหแลมาอึสอ้าวเจียม ได้ตัวผู้หญิงแล้วได้ตัวผู้หญิงแล้วนะครับคือ เราโหยหาตัวผู้หญิงนะครับเดี๋ยวบอกให้ ฮึบนี่ โอ้โหแรงมาสักตัวได้วะ จัดแรงให้สักตัวหนึ่งอีกตัวขออีกสักตัวอือหือ อึส อ๋อสีฟ้าล้วนๆเลย ฮึบ อ่ะ อ้อย โหเป็นตัวการันตีซะงั้นนะฮะอ่า ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกในส่วนต่อไปก่อนนะครับในส่วนของสมุดภาพเนี่ย อ่าจะบอกก่อนว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาเล่นใหม่เนี่ยอาจจะสงสัยได้ว่าตัวละครที่เป็นสีๆพวกนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับก็เรื่องความความเก่งนะครับไอแถบสีม่วงนี่คือเก่งสุดรวมถึงตัวละครแต่ละตัวเนี่ยบางตัวจะมีสัญลักษณ์แบบเนี้ย สัญลักษณ์แบบว่าเหมือน infinity อ่ะ มุมมุมๆนะครับของมันเนี่ยซึ่งไอสัญลักษณ์ตรงนี้คือเป็นการบ่งบอกว่าถ้าเรามีตัวละครตัวนี้นะครับที่เป็นแบบสัญลักษณ์เนี่ยตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะมีความเก่งที่มากกว่านะครับจะมีความเก่งที่แบบว่าโกงมากขึ้นนะครับประมาณนั้น อ่าเนี่ยทุกมีสัญลักษณ์เนี่ยบางตัวไม่มีนะแต่บางตัวมีนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยมันเป็นตัวแบบว่าเรียกว่าตัวแบบตัว legend เลยนะฮะประมาณนั้นอ่ะ อ่า อืมโอเค ชึบเดี๋ยวเราจัดทีมกันนะครับก็เกมนี้มีระบบที่ว่าให้เราสามารถสมตัวละครได้ซึ่งเราเอาตัวละครมาตีบวกจนให้มันเต็มนะครับแล้วก็ตัวละครสองตัวมาฟิวชั่นกันซึ่งให้กลายเป็นสุ่มตัวใหม่ ตัวใหม่ที่ดาวสูงขึ้นระดับดาวสูงขึ้นนั่นเอง ก่อนอื่นก็มีอุปกรณ์เดี๋ยวผมจะมาใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับนี่เราก็ใส่อุปกรณ์มันมีอะไรก็ใส่ไปนะครับแล้วก็ skill ต่างๆนะฮะ นี่แล้วก็จัดทีมมีลงฝึกมีอัปเกรดต่างๆอัปเกรดก็อัปเกรดไปเราก็เลือกตัวละครอัปเกรดไปนะครับเอาสักนี่แล้วกัน นี่ นี่นี่นี่ เอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ตรงนี้เราไม่ใช้แน่นะครับก็นั่นไป กดไปฮึบ จะถูจะได้ไหม อ๋อล้มเหลวโอเคบวกห้าไปครับนี่ประมาณนี้ อ่าต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปใช้วิธีนี่นะครับมันมีอีกวิธีหนึ่งคือ เราอยากจะ เกมนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าตัวละครตัวไหนเนี่ยที่เรากำลังปั้นอยู่เนี่ย แบบเราปั้นไปถึงแบบเวลมันเยอะแล้วนะครับของมาเยอะแล้วแต่พอได้ตัวใหม่มาเราอยากจะให้ตัวใหม่เนี่ยมันเก่งทันทีเลยอ่ะโดยที่เราแบบไม่ต้องไปเสียเวลาแบบนั่งปงนั่งปั้นนะครับมันสามารถที่จะถ่ายโอนย้ายพวกเลเวลได้ด้วยนะครับ โคตรเจ๋งตรงนี้เลยครับเจ๋งมากๆเดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ไปแทนก่อน แทนตัวละครตัวนี้กันนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูนะครับก็คือระบบที่เรียกว่าโรงฝึกนั่นเองนะครับนี่โรงฝึกเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยน อี พี ตัวละครได้ แล้วก็เอา อี พี เอ่อพวกมอน อี พี เนี่ยมาโอน อี พี ให้กับตัวละครใหม่ได้นะครับทำให้ดูอันนี้เป็นเวลหนึ่งนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับที่เป็นทำให้ได้ อี พี เป็นเวลเก้าก็ฝึกฝนเลย เขาจะโอน อี พี มาให้ตัวนี้นะฮะ เขาอยากแข็งแกร่งขึ้น บรึงเรียบร้อยนะครับนี่อ่าประมาณนี้เองนะครับ มันเป็นการถ่ายโอนแบบ อี พี นะครับผมถือว่ามันมันเจ๋งดีอ่ะเออทำให้แบบว่ารู้สึก ตัวนี้เวลไปเร็วขึ้นนะครับไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบเก็บเลเวลให้มันเก็บเวลใหม่อะไรอย่างนี้นะครับเจ๋งมากๆเลยเดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูในส่วนของโหมดต่างๆบ้างนะครับก็มีอะไรบ้างเช่นระบบสำนักนะฮะสำนักนี่ก็จะเป็นระบบที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับกิลด์อะไรนะฮะก็จะมีแบบสงครามต่างๆมีบอสมีร้านค้าด้วยนะครับนี่ตอนนี้มีสมาชิกต่างๆอ่ะแล้วก็โรงแลกเปลี่ยนโรงแลกเปลี่ยนนี่ก็นี่เหมือนกับเอาของต่างๆมาแลกนะครับเป็นทองเป็นเทิงอะไรพวกนี้นะครับนี่เข้าใจไม่ยากโรงฝึกก็เมื่อกี้ที่เราเข้าไป แล้วก็ลานประลองลานประลองนี่ก็เป็นแบบต่อสู้นะครับ เราจะต่อสู้แบบ แบบเดี่ยวแล้วกันแบบทีมแบบเดี่ยวเนี่ยแบบทีมอ่ะ ทีมจัดทีมก่อนนะครับ จัดทีมผมเอาตัวนี้ลงมานะฮะนี่ เรียบร้อยแล้วก็เริ่มอาจจะแพ้นะครับอาจจะแพ้ก็ได้ อ่ะ ตัวละครเกมนี้บอกเลยว่าเยอะมากนะครับผมรู้สึกว่าโอ้โหมันมีให้สะสมเยอะมากก็มีหลายตัวที่สวยๆงั้นเลยแล้วก็ สามารถเก็บได้อัปเกรดได้สวยงามนะฮะ ท่านเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นอยากให้ลองมาสัมผัสดูเหมือนกันนะ มาลองดูนะครับ ไม่หนุกก็ว่ากันไป ไอ้อ๋อแพ้นะครับแพ้แบบแพ้แบบโอ้โหเอาเขาไม่ลงเลยอ่ะ คือเราต้องอัปเกรดตัวละครให้มากกว่านี้นะครับผมก็เพิ่งจะเล่นนั่นเองนะ เล่นมาได้หลายวันแล้ว เออตายเลย เห็นว่าหลายคนเกมเล่นเกมนี้แล้วมีการรี ไอ ดี ด้วยนะ ก็สามารถที่จะรี ไอ ดี ได้นะครับ ก็รี ไอ ดี หาตัวที่ว่าเป็นแบบสัญลักษณ์ Infinity อ่ะ สัญลักษณ์เอ่อที่มีสัญลักษณ์ Legend อ่ะนะครับ ไปลองรีดู แล้วก็มีแบบ dungeon แล้วก็ dungeon ประจำวันก็จะเป็นแบบเหมือนกับเอ่อเข้าไปเพื่อที่จะรับคัมภีร์เขาเรียกว่าเป็นคัมภีร์อะไรดี คัมภีร์ประเภทที่ว่าเหมือนกับเป็นเศษที่เอาไว้สำหรับอัปเกรด อัปเกรดพวกอาวุธนะครับ อาวุธของเกมนี้เนี่ยการอัปเกรดของมันก็ต้องใช้ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นแบบแผ่นๆคัมภีร์แบบเนี้ยม้วนๆเนี่ยมาใช้ในการอัปเกรดนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดตัวละครให้เก่งขึ้น เราก็ต้องจำเป็นต้องมีม้วนนี้นะฮะ อ่า อันนี้คือเสื้อผ้า อันนี้เครื่องประดับนะครับ อันนี้เป็นอาวุธทั่วไปแหละ มาเข้านี้กันอนุมัติคูณสองไปเลย let's go ซึบซึบซึบนี่มันตายง่ายมาก เพราะว่าเราเวลมากกว่าเราลงเวลสิบนะครับ ต้องปลดล็อกเวลนี้ไปก่อนถึงจะไปถึงเวลยี่สิบได้ โอเค ต่อไปก็เราสามารถไปเวลยี่สิบได้นะครับ อ่า นี่ครับก็ได้นี่มา ใช้การอัปเกรดพวกอาวุธแล้วก็พวกเสื้อผ้าต่างๆนะครับ ในส่วนของ dungeon มันพวกนี้ กดออกไป ปล้นระดมนี้ไม่มีอะไรมากก็คือปล้นพวกเกี่ยวกับพวกทองเงินในเกมนั่นแหละฮะ ต่อไปในสำรวจนะครับ สำรวจนี่ก็ไม่เข้าใจได้ไม่ยากเลย ก็คือเราส่งตัวละครหนึ่งตัวออกไปแบบไปสำรวจหาพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ พอมันครบเวลาจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะกลับมาแล้วก็พร้อมกับวัตถุดิบนั้นๆนะครับ เราก็ได้วัตถุดิบมาฟรีแค่นั้นเอง แล้วก็หอคอยฝีมือนะครับ หอคอยฝีมือนี่ไม่เข้าใจได้ไม่ยากเลย ก็คือแค่แบบตะลุยหอขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แค่นั้นเอง เป็นเหมือนหอคอยร้อยชั้นอะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะมีของรางวัลตามชั้นนั่นเอง จะพาไปดูเลยนี่ ฐานพวกนี้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าตัวละครเราก็เก่งไปพอสมควรแล้ว ผมก็ไม่ค่อยได้ไต่ ผมลองไต่ทีเดียวขึ้นมาปลื้ดทีเดียวแบบอะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนใหญ่จะเล่นแบบนั้น อือเรียบร้อย แห้งไปซะ สุบ skill สวยงามมากครับแต่ละตัว เท่ทั้งนั้นเลย โอเคนี่ครับ ผ่านหอคอยชั้นนี้แล้ว เอาล่ะครับ ก็ทั้งหมดของโหมดของเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกร้านค้าต่างๆ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน จัดฮีโร่เราดูแล้ว แล้วก็จัดทีมก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากอะไรนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนกลยุทธ์ต่างๆได้นะครับ นี่ก็เลือกเอาเลย โดยการใช้เงินในเกมซื้อแล้วก็เพชรซื้ออะไรเงี้ยนะครับ นี่เลือกทีมเอาจัดอะไรเอา เพราะว่าแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะให้คุณสมบัติต่างกัน อันนี้เพิ่มพลังป้องกัน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออันนี้เพิ่ม เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น สองจุดสาม อะไรเงี้ยนะครับ ก็ว่านไปนะฮะ แล้วก็สมุดภาพสมุดภาพนี่มีข้อดีคือ เวลาสะสมตัวละครได้ถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนี่ครับเราก็สามารถที่จะรับอันนี้ได้นะครับนี่เรียกรับเพชรเขาเรียกว่าอะไรเกียวเจเหรอหรือไง หรือไงทุกอย่างนี่รับเพชรแล้วกันเรียกเพชรแล้วกันเนี่ยครับก็มาเปิดกาชาได้เรื่อยๆเลยนะฮะตรงนี้ แล้วก็ร้านค้าก็ไม่ได้มีอะไรมากนี่กาชาปอง มีไพลินเรียกไพลินอ่ะทอง ข้าวตั๋ววัตถุดิบมีแค่นี้ครับสำหรับในเกม โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวนะครับต่อจากคลิปครั้งที่แล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่แบบเรียกว่าเป็น full review หรือว่ารีวิวเต็มๆเลยก็คือผมจะปลดล็อกหมดทุกอย่างแล้วก็จะพาไปดูเทส่วนทุกส่วนว่าภายในเกมเนี่ยมีอะไรที่แบบว่าเราน่าสนใจบ้างนะครับประมาณนั้นอ่ะก็ประมาณนี้ใครที่สนใจก็เล่นเนี่ยสามารถที่จะ Download Game นี้มาเล่นได้นะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่ม community ได้นะครับที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมโจ๊กขอลาก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมหน้าครับบ๊ายบายครับ